ยกที่หนึ่งครับคู่เอกอาทิตย์นี้ คนสีผิวเข้มกางเกงแดง มวยสุรินทร์ครับ บัวขาว ป.ประมุข ศิษย์รักของ กำนันแก้ครับ กำนันแก้บางคล้าโน่นนะครับ น้ำเงินนั่นลูกน้องจ่าตุครับ คุณทรงพลป.พงสว่าง มหาการป.พงสว่างครับมวยมหาสารคาม คนกางเกงสีน้ำเงินนะครับ น้ำหนักที่ต่อยกัน125 ปอนด์ครับ
คู่นี้ถือว่าเป็นมวยที่ จัดถูกคู่ครับ บัวขาว ป.ประมุขนั้น ช่วงหลังครับ หลังจากที่ฟอร์มนั้นขึ้นมาเหลือเกินครับ ไปเจอกระดูก เจอมวยแกร่งแกร่งมวยแข็งแข็งครับ อย่างเพชรเอกส.ส่วนภักดีครับสงขลา VPP ยิม สะดุดครับ ไฟนี้ลดเกรดนิดครับมาเจอกับมหาการป.พงสว่าง ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ครับ แล้วมหาการป.พงสว่างนั้นเคยชนะราชประชาไทยรุ่งเรืองครับ ช่วงนั้นกำลังฮิตกำลังฮอตครับชนะติดติดกันหลายไฟครับ เจอกับมหาการเรียบร้อยครับ วันนี้เรามาดูครับมหาการป.พงสว่าง ชื่อชั้นประสบการณ์นั้นเหลือหลายครับ เป็นมวยของจ่าตุ หมดจากยุคเด็ดดวงป.พงสว่างดอกไม้ป่าป.พงสว่างและดอกไม้ไฟต่อสิทธิชัยครับมาถึงยุคนี้ครับ เป็นคนนี้ครับมหาการป.พงสว่าง
สกลเพชรนครทองปาร์ควิวครับมวยที่โดนศอกแตกนะครับ โดนศอกของขุนศึกแตกด้วยนะ8 เข็มครับ แล้วก็แพ้น็อกแบบหมดทางสู้ในยกที่2นะครับ กรรมการจับเลยครับเพราะว่าไม่ไหวครับ ขืนปล่อยก็โอ้โห เจอของหนักๆนี่คือคู่เอกครับ125อีสานด้วยกันทั้งคู่ครับแดงสุรินทร์น้ำเงิน มหาสารคาม ซ้ายแม่น รูปร่างดีมากนะครับบัวขาว เจอกับมหาการครับ
ถึงตรงนี้ถึงตอนนี้ครับ อาวุธเด็ดของทั้งคู่นั้นยังไม่ออกครับ เพราะว่าอาวุธเด็ดนั้นอยู่ที่เข่าครับ มหาการนั้นเข่าในครับตีได้เหน็บรุนแรงครับเจ็บปวด บัวขาวนั้นประเภทเข่าเด้งครับจับในเข้าในแล้วแม่เด้งตีเหลือหลายครับหมดยก
เตะรวบ ที่พับในครับ โชว์พิเศษวันนี้ที่วิลล่าคาเฟ่ก็ไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับ26นั้นสมมาราชสีมาปะทะกับลาวันจันเพ็ญ27สิรินทรานิยากรครับขอบคุณจ้าพลาซ่าดาวคะนองที่นั่นนักร้องสาวสวยโชว์สั่งตรงจากต่างประเทศครับ
กลับเรามาชมยกที่2ครับ แฟนมวยที่จะไปชมมวยที่ค่ายลูกถ้ำเสือครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับมาดูครับยกที่2
มาโดนเข้าไปเลยครับเตะเข้ากรามครับมหาการ โดน หลังเท้าของบัวขาวเข้าไปเอาแล้วครับ เกือบไปแล้วครับยกสองต้นยกเมื่อสักครู่นี้ ลูกน้องจาตุ เกือบเรียกว่าเกือบหลับนะครับ ดีว่าโดนไม่เต็มนะครับ โดนขวาเข้ากลางซ้ายครับ
นี่ครับ ดูพลาดไม่ได้ครับ มวยคู่นี้ถือว่าต่างคนต่างแจ้งเกิดครับ ชกมานันทชนะ บัวขาวชนะไปนี่ก็ชื่อดีครับชนะมหาการมหาการชนะนี่ก็ชื่อดีขึ้นกว่าเดิม ถือว่าเตรียมครับ เตรียมจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ดำดอทคอมครับบัวขาวปอประมุข เบียดครับ เจอซ้ายครับมาครับขวาคืนครับคืนมา นี่ครับเริ่มสนุกแล้วครับ
แม่ บัวขาวนี่มาเป็นชุดเลยแล้วครับ1 2 3เผลอๆมี4ตามมาด้วย เจอซ้ายอัดเข้าไปครับแถวขอบกางเกงเอาครับสลับมาขวาแล้ว สิทธิ์เรียกว่า ลูกน้องกำนันแกเจอกับลูกน้องจาตุ
แม่วันนี้จ่าเจอกำนันครับ ลูกพี่ของทั้งคู่
กำนันแกก็คือกำนันประมุขโรจนตันนะครับ ว่ากันว่ามวยคู่นี้นี่เป็นครั้งแรกของเขานะครับที่มาต่อยที่ช่องเจ็ดสีครับ ของทั้งคู่
ก็ถือว่ายุคนี้สมัยนี้ครับ เราอยากดูอะไรอยากเห็นอะไรก็มักจะมีโอกาสได้ดูได้ชมครับแข้งขวาขวาการคออีกแล้วครับ เตะมานี่ไม่คาดหมายครับแอนตาซินเตรียมครับเตรียมแจกครับหลังจากที่แจกแรมโบ้ไปวันนี้ 10,000 บาทครับ ตอนนี้เตรียมแล้วครับบัวขาวปอประมุข แม่เตะขวานั้นน่ากลัวครับ แล้วเตะแน่นๆตรงๆครับ ครับเจอแข้งซ้ายก่อน
อาทิตย์ที่แล้วเราก็เห็นแล้วนะครับ ลูกหวดก้านคอของ แลมโบ้ต่อโกลกลึกนะครับ เล็กพริกขี้หนู มาคู่นี้สู้กันยาวๆแล้วนะครับ ปากโอ้ยแม่จะเอาข้างบนอีกแน่ แม่หลายทีแล้วนะครับมหาการ โดนเข้าไป3แล้วครับ ไม่เข้าครับ เอาแล้วครับยกหน้าสนุกแน่
แล้วก็พูดถึงคู่มวยของคู่มวยฝันที่เป็นจริงครับ วัชรชัยแก้วสำริดแชมป์3ตำแหน่งนักชกยอดเยี่ยมของกกทครับ จะเจอกับแชมป์สภามวยไทยโลกชินราชชวัชรินทร์ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับเร็วๆนี้ก็เลยฝากประกาศมาให้แฟนๆได้ทราบกันครับเตรียมตัวเตรียมใจครับชมภาพความมันความสุด
ยกที่3ครับ ซึ่งเราคาดว่ายกนี้ สนุกครับดูว่าสนุกหรือไม่สนุกครับ
มาครับเริ่มมาแล้วครับ ลูกเข่าเด้งของบัวขาวปลอประมุขครับ แม่มวยคู่นี้นั้นอาวุธหลักอาวุธเด็ดนั้นคือเข่าครับแต่ว่าอย่างอื่นครับดูครับ ชกได้กลมกลืนครับไม่ใช่มีแต่เข่าอย่างเดียวครับ นี่คือมวยไทยยุคนี้ครับ รวบไหนแม่หักศอกขวาโดนครับ มหาการ
มหาการน้ำเงินยังค่อนข้างหลวมนิดนึงครับ พูดถึงความรัดกุมนั้นบัวขาวรัดกุมนะครับ ระบบการป้องกันตัวการชิงจังหวะออกอาวุธ ในนาทีนี้ถือว่าทำได้ดี เอาครับประกบในแล้ว กระชากมาตีครับดักแทง เอาแล้วครับเดินชนแล้วมหาการ จาตุสั่งเดินแล้วครับ จาตุสั่งบี้แล้ว ได้เห็นแล้วครับ ได้เห็นอะไรดีๆแน่นอน อ้าว มาแลกกันเลยครับมาแลกกัน ลูกน้องกำนันกับลูกน้องจ่า
โดนนะครับโดนต่อโดนครับเจอเจอเจอครับเจ็บต่อเจ็บแทงซ้ายด้านครับเจอศอกดูจังหวะนี้ครับแทงขวาคืน
เป็นไปตามคาดครับ เป็นไปตามคาดจริงๆครับ
นี่เป็นมวยที่เจอกันครั้งแรกที่นี่ครับ เราไม่เคยมีโอกาสได้ดูได้ชมครับปีนี้ได้เห็นได้ดูแล้วครับ คู่นี้ชกกันที่น้ำหนัก125 ปอนด์ครับวันนี้ครับตู้ครับเดินเจอเข่าขวาครับ <laughs> ยกถึงเลยครับ ซอยเข่าซ้ายเจอศอกขวาแลกศอกกันครับ
อ้าว
เอาครับศอกซ้ายแถมศอกขวาคืนแทงเข่าตามเตะขวามาโอ้ยไม่ต้องหยุดหายใจครับ
อ้าว
นี่ครับคือศึกดาวรุ่งทีวีสี 7ต้อนรับปี 2001 ครับ
สะใจไหมครับ
รางวัลดุเดือดแห่งปียังมีครับ
ท่านผู้ชมแฟนมวยครับ สะใจไหมครับมวยอย่างนี้ครับ นี่คือ รายการมวยไทยเจ็ดสีปีที่ 31 แฟนมวยคนไหนไม่ชอบไม่ใช่คอมวยที่แท้จริงครับ
มาดูครับจังหวะนี้แทงซ้ายครับด้านแทงขวาคืน รวบแทงซ้ายครับ ซ้ายอีกทีครับเจอเข่าซ้ายขวาอีกทีครับโอ้ย ไม่ต้องสนใจแล้วครับอย่างอื่นคุณมาอย่างไรผมไปอย่างนั้นครับ
มาเลยครับ
ดูครับแทงมา แทงไปศอกคืน
โอ้โหยางกันฟันกระเด็นเลยครับลูกศอกลูกนี้ครับ ศอกลูกนี้ยางกันฟันของมหาการนั้นกระเด็นหลุดออกจากปากไปเลยครับ นี่ครับ มีเสียงปรบมือแน่นอนครับมวยอย่างนี้กับศอกครับ เสียวไส้ไหมครับ ลูกแทงครับแทงกันเข้าไปครับ แล้วก็สับศอก ยางกันฟันกระเด็นหลุดออกจากปากไปเลยครับศอกขวาของบัวขาวที่สับมหาการปอพงสว่าง ขอบคุณรุ่งเรืองทัวร์ครับอยู่ใกล้สี่แยกบางขุนพรหมตรุษจีนปีนี้ครับท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับรุ่งเรืองทัวร์280 0736-9 ขอบคุณยาดมท่านเจ้าคุณครับ น้ำมันมวยยาประสาทบอลแรด หนังสือพิมพ์สยามรัฐยาขมยาเขียวตราใบห่อแก้ร้อนในแป้งเย็นโยโกะสบู่หอมโยโกะ ยกที่ 4ครับเอาละครับ ยังเหนียวดีอยู่ครับ ยังไม่แอนตาซินครับ อ้าวโอ้ย แม่ลูกน้องจ่าตุ โดนหลายฉึกแล้วยังไม่แตก ครับ ใครจะไปครับใครจะอยู่ใครจะอยู่ครับ แลกกันแบบได้เสียไม่เป็นไรครับผู้ดูเดือดแห่งปีนั้นเราพิจารณาตั้งแต่อาทิตย์แรกของเดือนนี้ครับ
ดูครับ อาวุธนั้นออกตลอดเวลาครับ แม่จังหวะนี้เหลี่ยมนี่ครับมหาการปอพงสว่างเก๋าเกมครับ ครับ แทงซ้ายเจอศอกขวาเข้าไปครับสองดอกดูครับแต่แทงเข่าซ้ายของมหาการครับออกไปเรื่อยๆครับเตะขวาตาม ยุ่งครับ
มหาการนี่เหนียวจริงๆนะครับ ไม่แตกครับ โดนศอกโดนสับไม่รู้กี่ทียังไม่แตก จ่าตู้สั่งบี้ในนะครับ สั่งให้กระชากแล้วตีหนักๆให้กระชากแล้วตีหนักๆครับ เอาละครับบัวขาว ลูกน้องกำนัน โดน ลูกน้องจ่าจับมากระซวกแล้วครับ โอ้ย ยุบไม่ยุบครับบัวขาวโอ้ย โดน2 เม็ดนี้เห็นหน้าเห็นหลังเลยครับ เห็นหน้าเห็นหลังไปแล้ว3แล้ว โดน3แล้วครับ หายใจไม่ทันแผ่วหรือยังครับบัวขาว แผ่วลงมายุ่งนะครับแผ่วแล้วยุ่งเลยครับ ถึงแม้ว่าจะทีเด็ดจะอยู่ที่ศอกแต่ว่าในนี่ดู มหาการกำลังจะกินในครับ
ลูกเข่าของมหาการนั้นครับแต่ละลูกแต่ละดอกดูครับ แน่นหนักเน้นครับ มาเข้ารวบในอย่างนี้ครับ มหาการนั้นชอบเลยครับแต่ว่าบัวขาวดูครับ แม่กระตุกมาแล้วแข้งขวาตามครับ ยกนี้ครับ
บัวขาว โดนบี้ในหนักๆทำท่าเป็นเรือเยี่ยมจุนไปแล้วครับ ช้าลงไปช้าลงไปหรือไม่ก็เกือบจะเป็นเรือดูดทรายแล้วครับ ช้าลงช้าลง โดนอีก ต้องตีโต้ครับต้องตีโต้ อ้าว ยุ่งแล้วครับ ยุ่งแล้วครับบัวขาวลูกน้องกำนันแก โดนพี่เอาแล้วครับ โอ้ยโดน 4-5 ดอกหนักๆแถวหน้าท้องต้องเต้นแล้วครับ ต้องเต้นแล้ว ยกที่บัวขาวปอประมุข โดนคีบแล้วจิ้มแถวแถวหน้าท้องครับแทงหนักๆเข้าไป หลายเม็ดหลายดอก ทำท่าจะอืดแล้วครับ แฟนมวยชาวต่างประเทศนั่งใกล้ๆกับ ดาราคาบาเร่โชว์ครับขอบคุณจักรยานตราจระเข้เนียวจิก้าบาร์มนิวทาวเวอร์เครื่องดื่มเกลือแร่ห้องอาหารไทยเฮาส์ลาดพร้าว 58/1 ตรงข้ามตลาดโชคชัย 4 จอดรถสะดวกอาหารดีบริการเป็นกันเอง บรรยากาศสบายๆครับ 9337644 เครื่องดื่มเกลือแร่รอยจันดีชนิดซองดื่มก็ความสดชื่นยาดมสเปค เครื่องผลิตน้ำแข็งนิวตรอนิกครับอาชีพใหม่กำไรงามครับต้องการจะได้คู่มือการส่งเสริมการขายขอได้ฟรีครับที่ 9486200 ยกสุดท้ายครับ ศอกยังฉกาจอยู่นะครับ สำหรับบัวขาวแต่ว่า มหาการก็สุดเหนียวครับ ไม่แตกครับ แล้วแก้ด้วยการมาสู้ใน ชมกันต่อครับมวยไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น
แม่แต่ว่าลูกเหลี่ยมครับ เหลี่ยมเข่าของมหาการนั้นไม่ธรรมดาครับแต่ว่าตอนนี้บัวขาวครับหันมากระตุกแล้วใช้เหลี่ยมแล้วครับ ดูครับยกที่สี่นั้นไปรับมากเกินไปครับ เลยเจอเข่าเข้าไปหลายดอกหลายชุด ทำท่าจะอ่อนทำท่าจะป้อแป้ครับแต่ว่ายกนี้ครับได้น้ำมาใหม่เริ่มครับเริ่มมีกำลัง แม่มหาการนั้นก็หายใจทางปากแล้วครับ ดูครับว่าใครจะหมดกว่ากันครับไว้คู่นี้ <laughs> ลูกถีบครับถือว่าเป็นลูกหลักครับ ของคนที่คิดว่าตัวเองน่าจะได้เปรียบ
ดูให้ดีแล้วดูบัวขาวนั้นหนากว่าใหญ่กว่าครับแต่ว่าแม่พอเสียดสีมากยกประกบ หนักๆบี้ในหนักๆอย่างที่เห็นแล้วครับกลางยกสี่ ต่อเนื่องไปถึงปลายยกสี่ หันมาไล่สาวหมัดแล้วครับ สลับกับศอกก็ให้ต่อยแค่นั้นครับแล้วก็ คีบเอาไว้แล้วก็เหน็บเข้าไป เหน็บเข้าไป ลูกน้องจ่าโตครับมหาการ
ลูก
มวยจากสารคามครับมวยเชียงยืนนะครับ
แม่ลูกนี้ครับแก้ไม่ตกครับบัวขาวปอประมุข ลูกรวบในแล้วเด้งแล้วตีครับ
บัวขาวนั้นมวยสำโรงทาบครับสุรินทร์
วันนี้น้ำยอกเอาน้ำบ่งครับ มวยเข่าทั้งคู่ครับ แต่ว่าช่วงเวลาเป้าหมาย ใกล้กว่าสั้นกว่าครับตีตรงๆครับ มหาการปอพงสว่าง บัวขาวนั้นต้องรอจังหวะโก่งแทงวันนี้ทำไม่ได้ครับ ดูครับ ไล่ต่อยนั้นรู้ทันแล้วครับ
โดน น้ำเงินมหาการนั้นโดนหวด กรามตั้งหลายครั้งนะครับ แต่ว่าเหนียวครับต้นนั้นโดนเตะเข้ากรามเนี่ยครับกรามซ้าย เกือบจะโดนก้านคอก็เกือบโดนครับแต่ว่า โดยความที่เป็นนักตื้อครับ นอกโดนในไม่ยอมเสียครับบี้อัดเข้าไปอัดเข้าไป หมดเลยครับ บัวขาว 3นะครับ3นะสุดมัน4ก็ใส่กันสุดๆไปเลยครับ กรรมการแสวงครับกำลัง เก็บใบให้คะแนนเพื่อส่งให้ ประธานเทคนิคครับ ก็น้ำเงินครับ มหาการปอพงสว่างครับ ลูกน้องจ่าตุ๊ ชนะลูกน้องกำนันครับ รับรางวัลครับรับรางวัล <laughs> ธรรมเนียมของค่ายปอพงสว่างครับชนะแล้วต้องตะเบะครับตะเบะ รับจากแอนตาซินครับเป็นรางวัลพิเศษนะครับจากนั้นก็จะมีเงินสดมอบให้ด้วยครับจากแป้งเย็นโยโกะสบู่หอมโยโกะครับมอบผลิตภัณฑ์แป้งเย็นพร้อมด้วยเงินสด 2,000 น้ำมันหล่อลื่นควิกวันครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์มอบเงินสดให้ 2,000 คุณชเวงจากรุ่งเรืองทัวร์ครับอยู่ใกล้สี่แยกบางขุนพรหมครับเทศกาลตรุษจีนนี้เที่ยวท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับรุ่งเรืองทัวร์